กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน หนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้หนอมนาคราชหยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นเหรียญพุทธซ้อนเนาะครับเนาะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนที่สร้างในปี พ.ศ. 2557 ครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงพ่อครับ เป็นรุ่นท้ายๆ แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลยครับผม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองเหลืองครับ ทองเหลืองหรือทองทิพย์เนาะครับเนาะ สวยงามครับผม ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญทรงเสมาเนาะครับเนาะ มาแต่มีรูปหลวงพ่อซ้อนกัน เขาเลยเรียกว่าพุทธซ้อนน่ะ นี่ครับ พระเทพวิทยาคมคูณนี่ครับผม สวยงามนะครับผม รุ่นนี้ครับ ส่วนด้านหลังพี่น้อง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สิเป็นยันต์ของหลวงพ่อ ตอกโค้ดหมายเลขครับผม ตอกโค้ดหมายเลขนะครับ 5465 นี่มีโค้ดหลวงพ่อคูณครับ เศรษฐีอีสาน พ.ศ. 2557 ไปพบไปเจอก็ได้เช่ามาครับ ได้เช่ามา เอามาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษาด้วยกัน ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ หากไผศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนี่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับผม นี่คือเหรียญพุทธซ้อน เหรียญพุทธซ้อน สร้างในปี พ.ศ. 2565 สวยงามครับผม เอ้ย ปี พ.ศ. 2557 ก็ถือ โอ้ สวยงาม บ่ผิดบ่ถืกพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม สวยงามมากครับ นี่ปีนี้ก็ปี พ.ศ. 2567 แล้วเนาะครับเนาะ ก็สร้างมา 10 ปีได้แล้วนะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้สร้างมาได้ 10 ปีแล้วครับ ปี 57 นะครับเนาะ อันนี้สร้างในปี 57 ปีนี้ก็ 67 แล้วก็ 10 ปีพอดีครับ โอ้ สวยงามครับผม ส่วนด้านหลังนะครับพี่น้อง ด้านหลังเป็นยันต์ครับ ต่อโค้ดหมายเลข โอ้ย สวยงามมาก น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับ หากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมได้ครับ นี่ครับ เก็บสะสมได้นะครับ นี่ปี 57 ครับผม นี่ปี พ.ศ. 2557 นี่ครับ ปี พ.ศ. 2557 นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา ผมก็ได้เช่ามานะครับ ในราคาบ่แพงหรอกครับ ราคายังไม่แพงนะครับ ราคาจับต้องได้ ก็ได้เช่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับเนาะ หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกนำเด้อครับ ว่าพระรุ่นนี้สร้างมาจักเนื้อจักองค์ จักพิมพ์ครับผม ส่วนผมได้มาแค่องค์เดียวนะครับ ได้มาแค่องค์เดียว ไปพบไปเจอองค์เดียวครับ ก็ได้เช่าบูชามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ สวยงามครับผม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา หากศรัทธาก็หาเก็บ หาสะสม หาบูชาครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ชมกันเรื่อยๆ นะครับ ผมก็มีหลายหลายรุ่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะทยอยหยิบมาให้ชมนะครับผม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด นี่คือเหรียญพุทธซ้อน เหรียญพุทธซ้อนนะครับ สวยงาม ลักษณะของเหรียญครับพี่น้อง หลวงพ่อครับ หลวงพ่อคูณ นี่ก็หลวงพ่อคูณ สภาพผิวนี่ตึงครับ สวยงามครับ ลายกนกสวยงาม คมชัดครับ หน้าตาหลวงพ่อนี่ก็คมชัดครับ พระเทพวิทยาคมคูณนะครับ สวยงาม สวยงามนะครับ สวยงาม ด้านหลังก็ผิวตึงนะครับ ผิวตึง ตัวหนังสือนูน ตัวหนังสือนูน แล้วก็เป็นต่อโค้ดหมายเลขครับ แล้วก็มีโค้ดของหลวงพ่อคูณนะครับ นี่คูณ โค้ดสองโตครับ เศรษฐีอีสาน พ.ศ. 2557 โอ้ย สวยๆ ครับพี่น้อง สวยงามครับ ส่วนขอบเหรียญครับ นี่ขอบเหรียญครับ เหรียญนี้ก็คาดว่ายังไม่มีปลอมนะครับ ยังไม่มีปลอมหรอกครับ ยังไม่มีปลอมนะครับ เป็นพระย่อย เป็นพระย่อยของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ก็เก็บสะสมได้ครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผม หนอม นาคราชคนเดิมครับ ทางช่องยูทูบ ฝากติดตามนำครับ ฝากเบิ่งฝากแยง มีอะไรดีๆ จะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆ ครับ วัตถุมงคลต่างๆ เนาะครับเนาะ หากไปพบไปเจอก็สิมาถ่ายทำให้ดู เอามาให้ชมให้ศึกษากันครับ นี่ก็ไปพบไปเจอกับเหรียญพุทธซ้อนของหลวงพ่อคูณ ถึงสร้างในปี พ.ศ. 2557 ครับ ผมก็ได้เช่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันหนึ่งเหรียญครับ คือเหรียญนี้แหละครับ เป็นเหรียญนี้ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับ นี่ พุทธซ้อนสวยงามครับผม ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม หากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ครับผม เก็บสะสมบูชาได้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์ครับ หลวงพ่อเพิ่นก็ได้ละสังขารแล้วครับผม ก็เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หากรำลึก หากคิดถึงหลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับ รำลึกถึงองค์หลวงพ่อคูณได้ อธิษฐานจิตเอาครับ หลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์ครับผม หลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์นะครับ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด ได้ส่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่งครับ เบิ่งหน้าตาหลวงพ่อครับ โอ้ย สวยงามครับผม สวยงามมากเลย เดี๋ยวผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ คอยติดตามนำกันครับผม มีอะไรดีๆ จะเอามาลงให้ชมกันเรื่อยๆ นะครับผม มื้อนี้ผมก็ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ วาจาใดที่ผมเว้าผิดเว้าพลาด ผมก็ขอโทษขออภัย หากพี่น้องฮู้ข้อมูล ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับ พระรุ่นนั้นรุ่นนี้ครับ หรืออยากได้อยากสอบถามก็สอบถามมาได้ครับผม หรืออยากเบิ่งพระรุ่นนั้นพระรุ่นนี้ก็คอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวจะหามาให้ชมนะครับ ถ้าหาได้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ